สวัสดีค่ะเหยื่อของเรารายต่อไปในสัปดาห์นี้นะคะ
สวัสดีครับ
ก็คือสนยุกต์ส่งไพศาลนะคะ โอเค ขออนุญาตค้นกระเป๋าก่อนได้ไหม
เชิญครับได้ครับเอาเลย
ก่อนอื่นเราอยากจะบอกว่ารายการของเราเนี่ยจะพามาค้นทุกซอกทุกมุม ฉะนั้นมีอะไรที่ไม่น่าเปิดก็จะค้นนะ
โอเคตาม
เต็มที่เริ่มจากซอกเล็กซอกน้อยก่อน
สบายครับตามสบาย
มีครีมกันแดด
มีกันแดดครับ
มีที่ปิดตาค่ะ
นี่ปิดตา
อันนี้ <laughs> ขโมยลงมาใช่ไหม
ขโมยมาครับ
ขโมยมา
ใช่
ไม่เป็นไรเรามีเหมือนกัน
<laughs> เอาไว้นอนบนรถครับรถตู้เวลาไปถ่ายละครต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ครับ
โอเคมาที่ซอกถัดไปนะคะ
อ่าครับ
อันนี้อะไรอะ
ยางไว้สำหรับออกกำลังกายครับพอดีผมเจ็บแขนมันเอาไว้ยืดแบบประมาณนั้นน่ะ
ยังไงอะ อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ออกกำลังกายใช่
มีหนังสือแค้นเสน่หา
แค่นั้นแหละ นี่เป็นละครที่เล่นอ๋ยู่นะฮะ
อ อที่เล่นอยู่ใช่ไหมผลงานที่กำลังจะมีต่อไปขอโทษนะคะอันนี้คือทะเบียนรถจริงๆหรือเปล่า
ใช่ครับผม ทะเบียนรถจริง
เราไม่เปิดเผยตัวเลขขอเป็นสนเลยนะโอ้ยเท่มากเฮ้ยเป็นผู้ชายที่ดูแลตัวเองดีมากมีครีมขอโทษนะคะขออนุญาตค้นมี
ๆเป็นสนเป็นสน อ่ะ แว็กซ์
แว็กซ์วิตามิน
ครับผมอ่าครับ
นี่อะไรอ่ะในอยู่ในซองอย่างงี้
อ๋อขนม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 พอดีแฟนคลับให้มาเป็นซูกัสญี่ปุ่น
อะไร เดี๋ยวขอกินด้วยได้ป่ะ
ได้ได้ครับ
โอเคแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค้นเสร็จแล้วเดี๋ยวไปขอ
ตกใจนึกว่าอะไรตกใจนึกว่าอะไร
เฮ้ย
ไม่มีอะไร
อย่างเงี้ยนี่ต้องรื้อเดี๋ยวก่อนซอกเล็กซอกน้อยนี่ถุงมืออะไรอ่ะ
นะฮะ แล้วมีถุง ฟิตเนสครับถุงมือฟิตเนสถุงมือฟิตเนส
อ๋อถุงมือฟิตเนส โอเคช่วยเก็บก่อนนะคะ
สำหรับคุณสนนะครับ ผมเห็นละเป้ค่อนข้างใบใหญ่นะครับแล้วก็เป็นคนที่ของเยอะน้ำหนักท่าทางจะเยอะพอสมควรนะครับอาจจะเป็นอันตรายต่อกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกของเรานะครับถ้าให้แนะนำก็คือท่าที่สะพายครับควรที่จะใช้สะพายสองข้างพร้อมกันนะครับแล้วก็ปรับสายให้กระชับกับร่างกายนะครับท่านี้ก็จะเป็นท่าที่ปลอดภัยกับกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกของเรามากที่สุดแต่ถ้าของเยอะจริงๆอาจจะแนะนำเป็นกระเป๋าล้อลากเลยก็ได้นะครับอันนั้นก็จะปลอดภัยที่สุดน้ำหนักที่เราควรที่จะแบกในแต่ละวันนะครับปกติเราแนะนำที่ 10% ของน้ำหนักตัวไม่เกิน 10% นะครับเช่นเราน้ำหนักตัว 60 เราก็แบกเป้ได้แค่ 6 กิโลกรัมหรือจริงๆควรจะน้อยกว่านั้นนะครับก็จะทำให้หลังเราปลอดภัยครับไม่ปวดเมื่อยง่ายครับ
ทานอะไรดีครับ
งั้นขอสลัดน้ำใส
เป็ดอบซอส
สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะอันนี้
อันนี้ อันนี้
อันนี้ด้วยค่ะ แล้วเครื่องดื่ม Being Body Line ค่ะ
Being Body Line ครับ
เริ่มต้นความสดชื่น แค่รู้จักเลือก ใหม่ Being Body Line มีใยอาหาร 13,000 มิลลิกรัม เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ ใหม่ขนาดพกพา
มีอะไรอีกไหนเปิดดูซิหมดหรือยัง
หมดแล้วก็มีหนังสือ Men Health นะฮะ
มีเมนเฮล ดูแลสุขภาพ
อ่าน ใช่
เดี๋ยวก่อนในซอกพวกนี้เนี่ย
หมดแล้ว
อุ๊ย ไม่มี
ไม่มี ตกใจตกใจอย่าให้ตกใจดิ
โถ่เอ้ย นี่ก็ตกใจเหมือนกันนะก่อน
<laughs>
อ่ะพอค้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อยากทราบเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพของสนนิดนึง
เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพนะครับคือสิ่งหนึ่งที่สนทำไม่ค่อยได้นะครับก็คือการนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับคือการนอนมันสำคัญมากเพราะว่า
ว่ามีอะไรบ้าง
หน้าตาเราจะได้แจ่มใสนะครับอีกอย่างขอบตาจะได้ไม่คล้ำเนี่ยผมตาคล้ำเพราะว่าผมทำงานเยอะนะฮะ
ก็เลยต้องพกที่ปิดตา
ไม่ใช่ <laughs> แล้วก็ออกกำลังกาย
ให้ฝากผลงานนิดนึงว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้สนเล่นละครซิทคอมเรื่องเป็นต่อขั้นเทพนะครับเล่นเป็นขั้นเทพก็
<laughs> เล่นเป็นขั้นเทพ
ฝากด้วยทางช่อง GMM1 นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องหัวใจเรือพ่วงนะครับเล่นคู่กับพี่แป้งนะครับเราเล่นแก่กว่าเขาอีกอะ
อะไร นี่เราต้องฟิตเนสเยอะๆค่ะแล้วจะหนุ่มขึ้นหนุ่มขึ้น
<laughs> ที่ไหนเยอะฮะ อ๋อ
ได้ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณสนมากๆที่ให้มาลื้อกระเป๋าแล้วก็ค้นทุกซอกทุกมุมในกระเป๋าเลยยังไงก็
ครับผม
เอาไว้เดี๋ยวพบกันต่อในละครเรื่องนี้นะแต่ว่าวันนี้เราลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวคอยดูว่าสัปดาห์หน้าเราจะไปค้นกระเป๋าใครกันค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ค่ะ
ที่เก็บเป็นความลับบ้างไหม
เปิดหมดเลยค่ะเพื่อพี่แป้งจริงๆ
น่ารักที่สุด วันก่อนดูสัมภาษณ์บอกว่าน้องกายเป็นโรคกล้ามเนื้ออักเสบก็เลยต้องพกสิ่งนี้หรือเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่มันไม่เย็นนะแล้วมันพาดอะไรแล้วมันจะหายปวดเหรอ
อัน นี้คือมันเป็นเจลประคบร้อนหรือเย็นก็ได้ค่ะคือถ้าเราเอาแช่น้ำแข็งมันก็จะเย็นถ้าเราเอาเข้าไมโครเวฟมันก็จะร้อน
ใช่ สองความงามเล็กๆตลกจังนี่คือพกติดตัวตลอดเวลาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะต้องพกเวลาที่